สวัสดีครับ วันนี้เคลิ้มพาเที่ยว จะพามาแนะนำอีกหนึ่งจุดเล่นน้ำในอำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ ก็คือสะพานเล่นน้ำตรงหมู่บ้านหนองไผ่นะครับ ก็อยู่ในอำเภอหนองหญ้าปล้องครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่ครับ โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นครับ แล้วดูต้นก้ามปูครับ สดชื่นเลยครับไปครับไปรับชมบรรยากาศครับ นี่ครับโหสะพาน ข้ามคลองนะครับ ข้ามแม่น้ำก็ได้ครับเนี่ย แล้วดูวิวครับ นี่ครับ โหบรรยากาศร่มรื่น มากครับ น้ำใสมากครับ นี่ครับก็วิวฝั่งนี้ก็นี่ครับเล่นน้ำเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันเยอะเลยครับ นี่ครับ โหบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ เดินมาจุดนี้ก็ จะมีร้านค้านะครับ ไปครับไปรับชมกันครับ นี่ก็ร้านค้าส้มตำนะฮะ <laughs> ชื่อพี่เลยครับ
ชื่อพี่ชื่อเล่นหรือ
ชื่อเล่นกันเลยครับ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
นี่ครับร้านพี่เปิ้ลนะครับ ก็มี
ค่ะ
ส้มตำแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย
ค่ะ มีไฟด้วย
แต่วันนี้ร้านน้ำยังไม่มานะ
ค่ะยังไม่มา
<laughs> นี่ครับแล้วก็มีเก้าอี้ไว้ให้นั่งครับ
ด้วย
นี่ครับ แล้วก็ มีบันไดให้เราลงไปใน
พาหลานมาดิ
เล่นน้ำนะครับ
โอ้มันก็สบายด้วยเรา
นี่ครับโอ้โหน้ำใสมากครับ นี่ครับก็มีน้องๆมาเล่นน้ำกันเยอะเลย ตัวเล็ก น้ำเย็นเปล่า <laughs> เย็น <laughs> นี่ครับ น้ำใสมากครับดูครับ นี่ครับ <laughs> สนุก
วี
<laughs> นี่ครับบรรยากาศดีครับ น้องๆหนูๆมาเล่นน้ำกันเยอะเลยครับ ใต้สะพานก็ร่มครับร่มรื่นเลยครับ ตัวเล็กสนุกเปล่า
ฮะ
สนุกเปล่า สนุก
น้ำเย็นมาก
นี่ <laughs> ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
คือขนมปัง
นี่แล้วคนใส่แว่นนี่ชื่ออะไรครับ
น้องตอง
น้องตองหนูชื่ออะไร
ฮะ
<laughs> น้องหม่อนนี่ครับ น้องๆก็มาเล่นน้ำไป
พี่มอน
พี่หม่อนนะ โอ้โหสดชื่นเลยครับนี่ครับ น้ำใสมากครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับร่มรื่นเลยครับ
ไม่เจ้า
นี่ครับก็มีน้องๆมาเล่นน้ำกันสนุกสนานกันเลยครับ อ๋อ นี่ครับก็ยังมีบันไดให้เราขึ้นไปในตอม่อนี้ได้นะครับ แล้วดูบรรยากาศครับ โอ้โหน้ำใสๆท้องฟ้าสวยๆบวกกับต้นไม้ครับสดชื่นเลยครับแบบนี้ นี่ครับก็คือบรรยากาศบนสะพานนะครับ นี่ครับ โหบรรยากาศดีมากครับ ร่มรื่นครับ และนี่แหละครับเคิร์มก็พามาแนะนำอีกหนึ่งจุดเล่นน้ำนะครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านหนองไผ่ อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ น้ำใสๆแล้วก็โหแล้วดูครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ พีนี้ก็สวัสดีครับ